สาริสังเปตังสุขตังตังนามามิหังศิลสานามามิ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ผลิตวา นามิตังสมิตังพทาน ตัง อเวจิตจิตังบริตังพนา นตุ สักเคเทวิมา เน ทิเประเทจาคามิตโลวนาคหานิเค ภุมมาจยันโตเทวาชลาคลาวิสมิยคา คันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโว เยโส นันโต ภนโต เยเถิงอามีพยาอินทาธิราชเจ้า เป็นเท่าเป็นปานทานกับทังโสรสามหาพง ตนทาลงงานเลย พระอาทิตย์ ทา สา เสียงสิ่งเทียมพังพ้นบวรแม่นวิเศษ อาดิเรกเตโชชยโต ยามัจยามหามงคลปุนเป็นดีเลิศเลวา พาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเท้าพญาเสนาและอมาลาทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือลางมาหุ้มนางอยู่สอนล้อนสอนล้อนตาสว่างบุญไหลลางลาบ่พัดพากไปไกล มารวมใจ สมเสนย่อยกเยินมงคลเพื่อเป็นผลแผ่สา ลาธุระความดีรวมกันมาถวายใบสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษปาลบเหตุอายุวัฒนมงคล83ปี63พรรษาหลวงปู่พระครูสารธรรมภพในมือนี้วันนี้ ละ จังว่าสาธุ เด้อ กันมีสร้างให้เจ้ามีตัวหลวงละให้ได้ขี่พวงเงินพวงคำและแยงแก้วคันว่าได้ขี่แล้ว ละให้มีผู้แหนแห่นำเป็นดันเป็นทองเจ้าเด้อให้เจ้ามีพี่น้องละ ให้นางโยเต็มเมือนกันเจ้าลงอาบน้ำละให้มีผู้สีไข่เจ้าเด้อกันเจ้าขึ้นเมียเยียนให้มีผู้ปูสาดปูลา ละเป็นอาสนะเป็นซ้อนให้ได้หมอนลายและผ้าพรให้ได้เป็นรองเท้า ละ ทองเอกเมืองไทยทั้งเมืองไทยให้เก่ามาซอยสร้างเจ้าเด้อละ วานเอ้ย ขวัญเจ้าไปโยใส่กายมาสามือนี้วันนี้ ละ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำป่ากายมาสามือนี้วันนี้ ละขวัญเจ้าไปอยู่หน้าต่างดาวกายมาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญหลวงปู่ ลงไปใต้กระดังไทยกะเมียนลางคอยเข้าสู่ล่างกันจริงเจ้าอย่าแล่นหนี ละว่า มาเด้อขวัญเอ้ยละ ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเล่นน้ำเขาคน เขาขวัญของไก่และเจ้ากะเฮานั้นว่าดังเขาขวัญเจ้าอย่าได้ไปเรียนมองกระแสแสนยานควันสุตุธนาน้ำเป็นเจ้ากะยาไป ละว่ามาเด้อขวัญเอ้ ยแต่มีกายเจ้ามาทำทางสองดาว ละมีทั้งกล้วยอ้อยและมันแสงแกนสนุกและหมกไก่ละได้แล้วไตทางมาฝูงวงสาและคณะญาติพี่น้องละฟังเสียงเพื่อนเอียงห้องขวัญเจ้าอยู่บอนบ่ ละว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมันในเจ้ามันยิ่งกว่างามเขากวางละมันในท่านมันยิ่งกว่าข้างหมูตอกเทือนมันให้ท่านมาละยิ่งกว่าเดือนสั่งก็มันให้ท่านมันยิ่งกว่าปงสั่งลอละมันให้ท่านมันยิ่งกว่าแผ่นอินแดงแข็งให้เจ้าแข็งยิ่งกว่าแผ่นอินลาละใหญ่เพียงอาจพระสุเมนใหญ่เพียงตอกวันเจ้าอย่าได้หา ใหญ่เพียงหลาควรหลวงปู่อย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตอกอย่าได้มองสีเศร้าอย่าได้เท่าเก้าเสียศีลขอให้ควรหลวงปู่ โสตระโตสุขิโตวิรุณโหพุทธเอโลโกสุขิโตโหหิสัสสะเปหิยาติหิเตตระ ตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหหิสหัสสะเพหิยาติภิ สาธุ สิพิธีในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ กับอาราธนาคณะศิษย์ผู้เป็นพระภิกษุสงฆ์ได้เข้าผูกแขนพระเดชพระคุณหลวงปู่และก็ต่อด้วยคณะสัทธาญาติโยมผู้เป็นศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เด้อ
เดี๋ยวเขาสิให้เขามาผูกแล้วก็มาสรงน้ำที่เดียวนะครับ เดี๋ยวสิได้ขอ จัดสถานที่แล้วก็คือให้เขาทางเดียวนะครับก็คือทางขวามือของผมนะครับแล้วก็คือเขามาสรงน้ำผู้ใดสิผูกแขนก็คือให้ว่างใส่แขนหลวงปู่เลยนะครับผู้ใดมีฝ่ายนะครับก็ต้องผูกนะครับก็คือว่างแขนหลวงปู่เลยแล้วก็สรงน้ำนะครับผู้ใดมีปัจจัยก็ใส่ขันมันสิมีขันด้านหน้านะครับผม ครับเพื่อ เป็นแนวเดียวกันนะครับ
ผูกเพราะเป็นพิธี มันจะสรงน้ำ ปล่อยไว้ สรงน้ำอย่างเดียวเดี๋ยว ค่อยผูกเพิ่นสุคนก็บ่แล้วเป็นละมื้อ จัดจัด เดี๋ยวมันจัด
เอานี่ออกกันนี่คนเดียวนี่ออกกันเพื่อน น้ำเนี่ยบ้านบ้านเนี่ย
ตั้งไว้ ใกล้สิเบิดแล้ว
ยอมือน้อมปนมก่อนลงมา นกน้ำแก่กาหลวงปู่เจ้าคอยสู้ บุญสุขโยจังได้ผ่านพบเห็นเป็นดังรหัสธงชัยให้แก่ของเฮานี้ เกจิลำตะบะคำยวดยิ่งสมาธิยอดยิ่งเห็นแจ้งของทาง บ่ไหลมาในความวัดปฏิบัตินำขจัดมลทินแห่งความเมามัว กิเลสชั่วเพิ่นได้นำพา